พวกเราเหนื่อยยากกับโครงการเหล่านี้มากกว่าจะได้มาเสร็จแล้วก็มีปัญหาเรื่องผู้รับเหมาทิ้งงาน กว่าเราจะได้โครงการปรับปรุงสนามบินเนี่ยยากเย็นแสนเข็ญนะผมต้องเรียนว่าผมเนี่ยต้องเชิญผู้หลักผู้ใหญ่มาที่จังหวัดตรัง เชิญท่านพลเอกพลอากาศเอกประจินจันตองมาที่สนามบินนะท่านกรุณามาด้วยตัวเองแล้วก็ขอความสนับสนุนท่านว่าช่วยสนับสนุนโครงการปรับปรุงสนามบินตรัง ขยายทางวิ่งสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารใหม่ท่านก็เมตตานะแล้วเราก็ได้อธิบดีกรมท่าอากาศยานคือท่าน ดนัย แสงฉาย ซึ่งเป็นคนทุ่งว่าสตูล ผมไปกราบคุณแม่ท่านเลยนะครับท่านกรุณาสนับสนุนจัดงบประมาณมาให้งวดแรก 2,000 ล้านบาท สร้างที่พักผู้โดยสารแล้วก็ที่จอดเครื่องบิน อันนี้คือหมายถึงงบที่ให้มาส่วนประมูลนั่นก็ต่ำกว่านั้นนะครับส่วนสนามบินทางวิ่ง 2,100 เมตรขยายเป็น 2,990 เมตรเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าขอความกรุณารัฐบาลสมัยพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์ก็พูดในสภาเลยครับว่าสำหรับจังหวัดตรังสนามบินนั้นรัฐบาลจะให้ความสนับสนุนเพราะท่านประธานก็อยู่มานานแล้วท่านหมายถึงผมเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เกิดขึ้นแบบก็ออกสวยงามนะครับแบบสนามบินเนี่ยผมถือว่าเป็นหนึ่งในสองสนามบินในประเทศไทยที่แบบสวยที่อีกที่หนึ่งก็คือที่ลำปางเป็นแบบล้านนาของเรานี่เป็นแบบภาคใต้กับนี่พยายามแล้วก็หลายหลายเรื่องนะที่เรียนว่าพยายามที่จะให้ที่นี่เป็นสถานที่การท่องเที่ยวที่ได้รับผู้โดยสารมากขึ้นแต่และไปดูทุกครั้งงานก็ก้าวหน้าโดยลำดับจนสุดท้ายได้ข่าวสะดุดว่าผู้รับเหมามีปัญหาขณะนี้ยังไม่ถือว่าทิ้งงานครับแต่มีปัญหาผมก็เลยประสาน ในที่สุดก็ต้องเรียนว่าวันนี้เองครับ วันนี้ความจริงแล้วทำจดหมายไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วและวันนี้ผมให้อดีตสสสมบูรณ์อุทัยเวียนกุล ถือจดหมายเนี่ยไปพบอธิบดีท่านสสสมบูรณ์ได้โทรศัพท์มาบอกเมื่อตอนเที่ยงว่าขณะนี้กำลังไปพบอธิบดีเพื่อเอาจดหมายผมเนี่ยไปมอบให้ท่านว่าขณะนี้กำลังมีปัญหาสนามบินอยู่อธิบดีช่วยกรุณามาติดตามดูแลด้วยครับ
ส่วนเรื่องตึก OPD โรงพยาบาลตรัง
ไอ้
แล้วก็ หอประชุมรัชดา
กับ
ที่มีปัญหาอยู่
หอประชุมนั่นผมไม่ทราบเรื่องเพราะไม่เป็นเรื่องของท้องถิ่นนะครับที่เขาทำแต่เรื่องตึกโรงพยาบาลจังหวัดตรังนั้นต้องยอมรับว่าเราดิ้นรนสู้กันมาตลอดนะพวกผมนี่แหละพยายามช่วยกันมาสมัยก่อนจำได้เลยแม้กระทั่งห้องซักรีดก็ยังช่างใช้ไม้ค้ำต้องใช้เหล็กค้ำผมจำได้เลยแล้วก็เราต่อมาเราก็ขอ รวมทั้งที่ไม่ถามถึงก็คือวิทยาลัยพยาบาล ตึกใหญ่นั่นก็ผู้รับเหมาก็ทิ้งงาน จนกระทั่งเราต้องของงบประมาณเพิ่มเติมก็ไปรบกวนดร.วิษณุเครืองามจนต้องเสนอเข้าครม.เป็นพิเศษเพื่อมาช่วยที่วิทยาลัยพยาบาลที่จังหวัดตรังซึ่งบัดนี้ตึกก็เสร็จเรียบร้อยสวยงามไปแล้วเป็นตึกใหญ่นะครับแต่ว่าต้องขอบพระคุณทุกคนรวมทั้งดร.วิษณุในเรื่องนี้ด้วยครับส่วนตึก OPD นั้นทางผู้อำนวยการวิทยาลัยทางผู้อำนวยการวรได้ทำจดหมายไปพบผมที่สภาผมก็เลยประสานให้กับอธิบดีกรมบัญชีกลาง อดีตอธิบดีกรมบัญชีกลางท่านช่วยดูเรื่องนี้หน่อยว่าทางโรงพยาบาลประสงค์ที่จะจัดจ้างพิเศษพระผู้รับเหมาชุดเดิมๆทิ้งงานถ้าไปประกวดราคาพวกนั้นก็เข้ามาอีก ผมก็ติดต่อให้แล้วก็ให้คำแนะนำมาท่านผู้การจังหวัดบอกผมวันนี้เองว่าทางโรงพยาบาลไม่กล้าตัดสินใจเรื่องนี้ก็เลยทำให้ล่าช้าไปครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เสียดายครับพี่น้องจังหวัดตรังได้รับรู้ด้วยว่าพวกเราเหนื่อยยากกับโครงการเหล่านี้มากกว่าจะได้มาเสร็จแล้วก็มีปัญหาเรื่องผู้รับเหมาทิ้งงาน ครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ